ทุกคนคะ โอ้ย ช่วงที่พี่แต้มไม่สบายเนาะ แม่ก็ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนอยู่ เพราะว่าต้องตั้งนาฬิกาปลุกทุกสองชั่วโมงลงไปป้อนอาหารเหลว แล้วก็ป้อนน้ำให้เขานะคะ เพราะว่าร่างกายขาดน้ำ ทีนี้ตอนนี้พี่แต้มแอดมิทที่โรงพยาบาลสัตว์ท่าพระเรียบร้อยแล้ว แม่ก็มีเวลานอนเต็มที่อยู่สองวัน แต่ก็ไม่เต็มที่ เพราะว่าไอ้อ้วนจะเรียก เดี๋ยวก็ปวดฉี่ เดี๋ยวก็หิวเม็ด เดี๋ยวก็หิวเปียก ของก็ใส่ไว้ให้เต็มนะคะ แต่ก็คือเรียก เขาคงอยากอยู่กับเราหรือประมาณว่ารับรู้ว่าแต้มป่วยอะแหละ แล้วทีเนี้ย ไอ้อ้วน ก็คือตีสองเรียก ตีสี่เรียกนะคะ แล้วพอหกโมงแม่กำลังง่วงๆพอดี เขาก็เรียกอีก เรียกที่จะเข้าเปลนะคะ คือตอนแรกเรียกออกมาข้างนอก อ่า คือสลับกันเข้าสลับกันออกอยู่อย่างเงี้ย นอนก็นอนไม่ต่อเนื่อง เออ แล้วเสร็จ เขาก็มานั่งตรงเปลเหมือนกับจะเข้าเปลแล้วได้เวลาเข้าเปล แม่ก็เลยเอาใส่กระเป๋าใบนี้นะคะ พอใส่เสร็จก็เปิด เปิดตรงเนี้ย แล้วก็ปล่อยให้เขาเข้าไป ลืมไปว่าพี่ฝ้ายยังไม่ได้ออก เพราะทุกครั้งที่เอาหมากสุกเข้ากระเป๋าอะ เปิดประตูไว้พี่ฝ้ายมันจะลงมา ทีนี้ไม่ได้มองด้วยความง่วงเลยนะคะ ก็คือใส่ ใส่กรเสร็จ ก็ไปล้มตัวลงนอน เพิ่งจะล้มตัวเสร็จได้ยินแต่เสียงแง้ว ตอนแรกก็นึกว่าตกตรงนี้ สรุปคือพี่ฝ้ายยังไม่ลงจากกรงนะคะ แต่โชคดีที่พี่ฝ้ายใส่เสื้อแขนยาวเพราะทายาที่แผลอยู่กันเลียยา ก็เลยไม่เจ็บมาก กว่าจะแยกออกมาได้ ทั้งน้ำทั้งอะไรหกสารพัดนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ปกติ ถามว่าพี่ฝ้ายอ่ะ พี่ฝ้ายเป็นแมวความจำสั้นนะคะ พี่ฝ้ายไม่มีอะไรแล้ว ไม่ขู่ไม่อะไรแล้ว แต่ไอเนี่ย ตั้งแต่หกโมงมาถึงตอนนี้ยังไม่จบนะคะ ดูมัน ดูมัน ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอน ทีนี้เมื่อวานบังเอิญซักผ้า ซักเสื้อแมวนะคะ ใส่น้ำยาเดียวกันทั้งหมด รวมทั้ง เพราะว่าจะเอาผ้าไปให้พี่แต้ม ให้เขาจำกลิ่นที่บ้านได้ ก็เลยต้องไปเก็บผ้าที่ซักเมื่อวาน โชคดีว่าใช้น้ำยาซักผ้ายี่ห้อเดียวกัน ก็เลยวันนี้ต้องใส่ทั้งวัน ตัดไปที่มี่แมวนะคะ แม่กลับมาจากข้างนอกหามี่แมวไม่เจอนึกว่าน้องหาย คือกลัวค่ะ กลัวเสียงพี่ๆขู่กันนะคะ ปกตินางจะกินเก่ง วันนี้ Select Tuna ในน้ำแร่แบบไร้แบบแบบไร้นะคะ ไม่มีเครื่องปรุงแต่ง มีแมวก็ยังไม่กินเลย แล้วก็หมอบอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลย โอ๊ยปวดหัว แม่จะไปเยี่ยมพี่แต้มแม่ก็ยังไม่กล้าไปนะคะ เนี่ยไอ้คือไอ้อ้วนนี่ปล่อยออกจากกรงไม่ได้แล้วมันจะต้องมาแหย่เขา ในขณะที่พี่ฝ้ายลืมเรื่องเมื่อเช้าไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยแผลก็เพิ่งหาย ดีว่าใส่เสื้อแขนยาวตัวสีเทาๆนะคะ ก็เลยไม่เจ็บมาก งั้นก็คงจะได้แผลอีกแหละ กินเหรอ กินของแมวเหรอ ผ้าปูที่นอนเพิ่งจะเปลี่ยนนะคะ เรียบร้อยอีกแล้ว ฝ้ายแกลืมไวแท้ หนูกลัวเหรอกะ หนูกลัวเหรอกะ ส่วนอาการพี่แต้มจริงๆมีคลิปนะคะ แต่ว่าไม่อยากเอาลงเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดดราม่า พี่แต้มเป็นต่อมลูกหมาก เป็นพยาธิเม็ดเลือด แล้วก็เป็นไตระดับห้า ตอนนี้คุณหมอกำลังพยายามเพิ่มเกล็ดเลือดอยู่ ซึ่งก็แต่ละวันก็หมดไป สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทเนี่ยนะคะ แต่หมอเขาก็เต็มที่มากทั้งเอ็กซเรย์ทั้งตรวจเลือดชุดใหญ่ให้น้ำเกลือ ฉีดยาแล้วก็สวนปัสสาวะอะไรให้ทุกอย่าง คือหมอบอกว่าถ้าดึงน้องจากระยะห้า มาอยู่ระยะสี่ได้เขาก็จะอยู่กับเราไปอีกเป็นปี แล้วก็มียาแก้อักเสบกระเพาะเป็นแผลด้วยเพราะไม่ได้กินข้าวหลายวันนะคะ ก็มีอาหารโรคไตด้วย คือทุกอย่างตอนนี้หนักมากๆ แม่ก็เลยโชคดีที่ว่าช่อง TikTok ผู้ติดตามทะลุพันแล้ว ทำให้เปิดรับตะกร้าแล้วก็สมัครสมาชิกได้ ถ้าใคร เอฟ ซี ช่องนี้ที่มีความเมตตานะนะคะ อยากช่วยสนับสนุน ช่วยค่าหมอพี่แต้มก็เข้าไปใน TikTok ได้นะคะ ไปกดซื้อของในตะกร้าหน้าช่องค่ะ แล้วก็ สมัครสมาชิก รายเดือนก็ได้แม่ทำแค่ เก้าสิบเก้า บาทเอง เพราะเข้าใจอยู่ว่า เออ เขามาดูเราจะต้องมาเสียค่าไอ้นี่อีก โอ้ยได้แผล ขนร่วงเป็นกระจุกเต็มห้องเลยนะคะ ก็เลยบอกว่าเออ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นสมาชิก เราอาจจะมีกิจกรรมพิเศษ อาจจะได้ meeting นะคะ meeting ที่บ้านพี่ฝ้าย เพราะว่าตอนนี้แม่เปิดร้านกาแฟแล้วนะคะ ลงทุนหมดไป สามหมื่น ขายได้วันละร้อยกว่าบาท อ่ารสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ วันนี้วันนี้ไม่อร่อยนิดนึง วันต่อไปไม่อร่อย ไม่อร่อย น้อยมากที่จะแบบว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าอ่าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปทุกคนไปที่ช่อง TikTok นะคะ ชื่อ Faiisleepycat อ่า Family นะ and Family นะคะ เพราะว่าช่องเดิมอ่ะ อ่า มันมีปัญหาเรื่องค่ายมือถือแล้วพอดีลืมใส่รหัส พอเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรเสร็จมันกู้คืนไม่ได้อะค่ะ ก็เลยมาเปิดช่องใหม่ ผู้ติดตามตอนนี้อยู่ หนึ่งพันสิบสาม คนนะคะ ขอบคุณค่ะ